มาให้โยมทางนี้ เนาะเหมือนเดิมเหมือนเดิมจากโต๊ะขึ้น เนาะจะได้เลี้ยงโยม ใครรับประทานก็ขอเรียนเชิญเดี๋ยวตั้งโต๊ะใหม่เลยตั้งโต๊ะ เฟ่บุฟเฟ่เนาะบุฟเฟ่ตักฉันตักกินตามสบาย เนาะก๋วยจั๊บเอามาให้โยมเขาทางนี้ดีมั้งเพราะโยมเดินไม่ค่อยไหว เนาะ ใช่ใช่ มีอะไรเอามาตั้งโต๊ะให้โยมเขาโต๊ะนึงอ่ะเนี่ยโยมประธานเนี่ย
อาหารข้างในก็มีนะครับขอเชิญยกออกไปได้นะครับ นี่ก็ได้นะ ข้าวดีๆนั่นเลยครับเนี่ย
อ๋อที่บ้านโยมอิ่มทำก๋วยเตี๋ยวไว้ เรียบร้อยเลย ก๋วยจั๊บก็มีอยู่นี่เดียวก็เหลือสิ กระเพาะปลา ต้องตักใส่โถโอชามไปบ้างนั่นของไตเอกไตรองมันมี3คู่ เอาไปห้อยตรงไหนก็แล้วแต่โยมจะห้อยรวยทุกคนหนักกว่าเดิมอีกรวย
ไปกันหรือยัง จ้าโชคดีจ้า มาค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะ จ้าเดี๋ยว ยังไม่ได้ไปบ้านลำปางซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้ว จะไปปีหน้านี่แหละ ขึ้น สุวรรณภูมิ ซื้อตั๋วปีที่แล้วเจอโควิดไม่ได้ไปไง ใช่เดี๋ยวจะบอกใครให้นะ จะบอกใครให้เด้อ จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย
Sawv ải ꞌnị, kiểu nó.